บางงานมันจัดการบ่ได้มันเลือกบ่ได้เพราะว่างานที่มันค้างมาแต่โควิด เขาบ่ยอมเจ้าภาพนี่บางงานเพิ่นบ่ยอมให้เฮาแหม คือผมฮู้อยู่ว่ามันไกลแต่มันก็จำใจเพราะว่ามันมีสัญญาคาไว้แล้วเพิ่นก็เจาะจงที่สิแบบ คือเฮาเจรจาบ่ได้แหม แต่ว่าปีหน้าคือสิบ่เป็นแบบนี้ดอกนะครับแต่ว่าก็ยอมรับว่าทุกคนแบบสู้ซนให้งานมันสำเร็จลุล่วงด้วยดีอยู่ บางเทื่อมันก็ได้ให้ได้เกี่ยวได้เร่งรีบกันนี่มันเป็นธรรมดาของการทำงานเนาะเพราะว่าสัญญามัน3 ทุ่มเขาต้องทำการแสดงถ้าเฮาบ่เฮ็ดตามเวลามันก็เสี่ยงถ้าเพิ่นปรับ มันก็สิ หัวหน้าก็สิติดลบ ก็บ่อยากให้เขาเจ้าปรับบ่แม่นแค่ปรับเรื่องเงินเด้หมายถึงความรู้สึกเขาพร้อมคันเฮาเฮ็ดบ่ถูกใจคนจังซี่เทื่อต่อไปเพิ่นอาจสิบ่จ้างเฮาก็ได้แม่นบ่เพิ่นสิว่าเฮาเล่นเด้อจังซั่นจังซี่ที่จริงแล้วเพิ่นเจรจากับผู้จ้างนี่ เข้าใจกันเด้อนี่พ่อครับอาจสิฮอดเดิกเด้อ อันนี้คือเฮาเว้ากันกับโตผู้จ้างแต่โตคนเบิ่งนี่เพิ่นบ่รู้เรื่องนำเฮาเด้ผมตกลงกับเจ้าภาพไปแล้วว่ามันเดินทางไกลเด้อครับคันอยากได้มื้อนี้แต่ว่าคันเล่นเด้อก็อนุโลมเด้อนี่คือผมคุยกับเจ้าภาพเบื้องต้นไปแล้วแต่คนเบิ่งบัดนี้ เขามาถาคือจังมืออยู่สาแก้วเห็นบ่ครับรถเฮาเกือบมันออกบ่ได้ทั้งปล่อยหมอลำ อันนี้คือเพิ่นบ่เข้าใจนำเฮาอันนี้ก็บ่เป็นหยังถือว่าเพิ่นบ่เข้าใจแต่ว่ากับเจ้าภาพคือผมเคลียร์ไปแล้ว นะครับก็เฮาก็เฮ็ดงานสำเร็จลุล่วงด้วยดีก็มีมื้อนี้แล้วก็มีอีกงานหนึ่งคือบึงกาฬไป อำนาจเจริญ นะหลังจากนั้นมันก็พ่อไปพ่อมาอยู่ระยะ100 กิโล200มันก็บ่ถือว่าไกลนะฮะ บางปีก็400 กว่าโลเคยมีแล้วเด้จากศรีสะเกษไปศรีเชียงใหม่จังซี่ก็มี แต่ธรรมดามันคือมันงานมือยากก็ธรรมดามือยากเขาก็ต้องลำบากก็ต้องอดทนกันเพื่อให้มันจบ มือง่ายเขาก็ได้พักผ่อนเฮ็ดเร็วแต่ว่าวงเฮานี่ผิดสังเกตอย่างหนึ่งไปฮอดเช้าก็แล้ว ค่ำคือเก่า ไปฮอดค่ำก็แล้วค่ำคือเก่า ผมอยากให้เป็นจังซี่ไหมครับ คือไปฮอดเช้าก็อยากให้มันแล้วตะเว้นเฮาสิได้สบายใจคนเบิ่งหรือเจ้าภาพเขาก็สิได้เคลียร์พื้นที่เขาแม่นบ่ คนเบิ่งหรือเจ้าภาพเขาเจ้าก็สิได้เคลียร์พื้นที่เพิ่น นะครับเฮารถเฮาก็สิได้เข้าที่เข้าทางเฮาก็สิได้พักผ่อน นะฮะแล้วก็ที่นี่ฉากจังมือใดฮอดค่ำเนี่ยเฮาลงก่อนได้บ่คืออายอยากให้รถออกไปไหมเฮาเอาลงก่อนเลยแม่นคานไฟบ่ทันดึงขึ้นแม่นบ่ มันมีพื้นที่ทั้งหน้านี่เอามากองไว้เพราะหยังคันเป็นคือจัง มือโยสาแก้วเนี่ยก็จังสั่นคนเขาเจ้าก็ปล่อยเอาเพิ่นบ่เข้าใจ นะครับเฮาเอามากองไว้ก่อนเฮาก็ไปแต่งหน้าก็ได้บัดเขาเจ้ายกคานขึ้นแล้วเฮาปลอดภัยมันพร้อมที่สิใส่เฮาก็จังขึ้นมาอีกเทื่อนึง นะครับ อันนี้ฝากไว้กับแผนกฉาก อันนี้ก็บ่มีหยังก็มาเติมกำลังใจให้ ไปไว้ถ้าซื้อน้ำกินนำทางนะครับก็ขอบคุณทุกคนหลาย ๆ ที่สู้ที่ทนนำกัน คันพูดถึงคันเมื่อยหรือคันล้ามานี่ค่าแรงคนละ5 6 700นี่บ่อยากได้แน่นอนแม่นบ่ อันนี้ก็ทุกคนถือว่า เคารพในหน้าที่ของตัวเอง เขาเอิ้นว่ามีจรรยาบรรณในการทำงาน มีจรรยาบรรณก็คือเฮ็ดงานให้เฮ็ดหน้าที่ตัวเองให้มันสำเร็จลุล่วงโดยดี อันนี้เอิ้นคนมีจรรยาบรรณนะครับ แล้วก็ ฮักวงหมอลำใจเกินร้อยคันบ่ฮักก็คือสิบ่ลำบากนำกันก็สิจอบถ้าเอาแต่มือมันง่ายแม่นบ่ มือยากกูทำท่าไข่ไผสิมาฮู้จักนำกูแม่นบ่คันผู้ลางคนเด้นี่แต่ว่าก็บ่อยากให้มีแบบนั้นนะครับก็ต้องหนักซอยกันหามหยาบซอยกันดึงเพราะมันเป็นหน้าที่ของเฮาหัวหน้าก็ได้ขึ้นต่อแล้วว่าเฮาเป็นผู้มาสร้างเวทีให้มาเฮ็ดไฟให้มาเฮ็ดเครื่องเสียงให้ นะครับ คือเฮาตกลง ลงเรือลำเดียวกัน แล้วก็ตกลงกันบางสั่นตั้งแต่ที่แรกมันก็คือต่อกัน แล้วก็คนขับรถนะครับก็ ให้ ดูแลเรื่องรถนำ รถ น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเบรกเฟี้ยงท้ายอีหยังเสียคือมันเช็คอยู่ตลอดแล้วก็แจ้งตาทีบแจ้งตาอื่นแจ้ง หัวหน้าน้อย นะครับ นี่ก็ยอมรับอยู่4-5มื้อทุลักทุเลผมนี่ฮังบ่ได้นอนคือกันเด้ผมนี่บ่ได้นอนเลย โดยเฉพาะมื้อนั้นมื้อไปเดชอุดมนั่น จาก รถนั่งลานมาพัง พังผัดมาพังมือเทศกาลบาดนี้สร้างก็หาบ่ได้มีสร้างก็บ่มีอะไร นะครับก็โชคดีพี่ไอกาดำแล้วฮู้จักคน เลยได้รถเพิ่นมาแล่น รถเฮาแล้วไปแล้ว
แล้วแล้วครับ
มาแล้วเนาะนะครับ ก็ คือจริง ๆ แล้วที่สิแจกนี่มันก็ ตอบแทนบ่ได้ดอกครับที่ทุกคน มีความพยายามที่ให้งานสำเร็จลุล่วงด้วยดี เพราะว่ายอมรับอยู่ว่า3 4 5มื้ออัน มันยากอยู่แต่ทุกคนก็ บ่ปากเนาะเฮ็ดหาละคนก็สิจมอยู่ในอยู่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> เพราะว่าบางคนอาจสิบ่เข้าใจคืองานบางงานมันจัดการบ่ได้มันตกค้างมันแต่โควิด เขาก็บ่ยอมเลื่อนให้เฮาผมก็พยายามเจรจาอยู่เฮาก็ต้องได้บืนเอา นะครับงานในช่วงที่มันจัดการได้ก็เฮาก็ จังเดือนกุมภามีนาเดินทางก็บ่ค่อยไกลปานใดดอกนะครับก็ให้รักษาสุขภาพ เวลานอนก็ต้องนอนเฮ็ดงานแล้วก็ต้องรีบพัก รถไปฮอดแต่เช้าเฮาก็ต้องฟ้าวลงของเฮ็ดให้มันแล้วเลยเฮาก็สิได้พัก เพราะว่าการจัดการในงานของคณะเจ้าภาพของเขาเจ้ามันเพิ่นก็สิได้สำบายใจนำเฮาก็สิได้สำบายใจนำการจอดรถก็คันพื้นที่มันเอื้ออำนวยเฮาก็คือเก่าที่หัวหน้าเคยเขียนแผนผังให้รถบัส4คันจอดเรียงหน้ากระดานขนานตามหลังเวทีวัดไปประมาณ 15-20 เมตร เพื่อให้ได้ดึง ดึงเสือกเซฟไว้ห้ามมันมีลม แล้วก็คอนวอยมือใดที่รถได้ไปจอดไกลจะต้องมีแต่ละประจังไฟจังซี่ต้องมีผู้อยู่หลังเวทีเด้ เครื่องเสียงต้องมีผู้อยู่หลังเวที นั่งร้านต้องมีผู้อยู่หลังเวทีหากเกิดมันล่มมาตอนตี 2ตี 3แม่นบ่สิได้เอิ้นกันท่านต้องแบ่งกันไว้ต้องหัวหน้าทีมแต่ละทีมต้องบอกกันไว้ เพราะว่าบางมือมันรถจอดหลังเวทีบ่ได้มันสิได้ไปจอดไกลแม่นบ่ นะครับ แล้วก็ บัดนี้ คือจังมือนั่นเห็นบ่ มือนั่น มือที่เวทีเฮาล้ม ถ้าขนาดล้มแห้งๆนี่ผมก็ได้ไปดึงไว้ผมบ่อยากให้มันล้มลง มันเกี่ยวมันหมายถึงขวัญกำลังใจเฮานำล้มปีกายนี่ถือล้ม 3-4 เทื่อผมนี่ก็ไปดึงไว้ดึงไว้ก็อยู่กับบ่ล้ม อันนี้บ่แม่นอุบัติเหตุเด้อนี่เขาเอิ้นว่าความประมาทความสับเพร่าเขาประชด